นี่แกไปเช่าโรงแรมกันไหมอ่ะ อะไรหรอโรงแรมที่ไหนอ่ะอ๋อก็โรงแรมแถวๆนี้ไง อืมจะไปดีไหมอ่ะ โอเคงั้นไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเตรียมกระเป๋าข้าวของให้เรียบร้อยเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวรีบเตรียมของจะได้ไปเร็วๆเอาตุ๊กตาไปด้วย เอาตุ๊กตา ตัวนี้ไปด้วยเลยก็แล้วกันชอบมากเลยอ่ะเอาตุ๊กตาใส่ในกระเป๋าผ้าเลย โอ้โหปิดเลยเอาฉันก็จะใส่ลงไปในกระเป๋า อย่างนี้แหละตุ๊กตาเอ๊ะตุ๊กตาตัวนั้นหายไปไหนอ่ะ อืมหายไปไหนนะฉันจำไม่ได้ว่าฉันเอาไว้ไหนอ่ะ โอ้ย นี่ฉันลืมแล้วว่าว่ามันอยู่ไหนอ่ะฉันจะไปรู้ไหมว่าเธอเอาไว้ไหนอ่ะ โอเค นี่ไงเดี๋ยวมาหาดูก่อนดีกว่าเผื่ออยู่ในโรงเรียนกลับมาแล้ว เดี๋ยวเตรียมของอุปกรณ์การเรียนด้วยเลย แต่ว่ามันจะมีของบางอันนะที่สำคัญมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะต้องเอาออกจากกระเป๋าเรียนของฉันก่อนไหนโอ้นี่ไงฉันเจอแล้วนี่ฉันเจอแล้วน่ารักมากเลยอ่ะฉันชอบมากเลยอ่ะเอากระเป๋าเงินไปด้วยก็แล้วกันนะ โอ้โหได้แล้วนี่สินะกระเป๋าเงินของฉัน เดี๋ยวฉันจะต้องรีบใส่กระเป๋าแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยกระเป๋าเงินของฉันก็ใส่ในกระเป๋าตรงนี้เลยก็แล้วกันแล้วก็ใส่กระติกน้ำให้เรียบร้อยใส่โทรศัพท์แล้วก็ใส่ครีมไฮโดรเจน อืมอันนี้เอาไปไหมอ่ะเอาไปดีกว่า เอาเขาเอาดินสอไปด้วย ใส่ของให้ครบเลย โอเคปิดเสร็จแล้วต่อไปเหลืออะไรอีกอะอ๋อเสื้อผ้าเอาอันนี้ใส่เสื้อผ้ากันละกันเสื้อผ้ามีแค่นิดเดียว ใส่เสื้อชุดนอนแล้วก็เสื้อของของเพื่อนฉันโอเคได้แล้วเดี๋ยวปิดเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถือกันเถอะ ไปเช่าโรงแรมกันเลยถึงโรงแรมแล้วโรงแรมหรูจังฮะนี่ฉันเคยอยู่ข้างหน้านะ ยี่สองบื้อ เอ้ยก็ได้แล้วแต่เลย เฮ้ย มีอะไรก็บอกมาได้นะ แหมฉันขออยู่ข้างหน้านะจะต้องได้ห้องบนสุดและเป็นห้อง วี ไอ พี แน่ๆห้อง วี ไอ พี จะเป็นห้องที่ใกล้กับสระว่ายน้ำและฉันจะได้เล่นแบบตลอดเวลาแล้วก็ได้โควต้าเล่นฟรีฮะเราแซะเราไปอยู่ตรงนี้เลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวรีบไปเลยดีกว่า อยู่แถวสามก็ได้ อืม โอเคนะคะ คุณสองคนจะได้นอนห้องชั้นล่างสีฟ้านะคะ คุณจะได้นอนห้องสีฟ้า นะคะ เป็นห้อง สองหรือห้องหนึ่งนะเดี๋ยวเออดิฉันขอโทษนะคะ คุณจะได้นอนชั้นห้องที่หนึ่งนะคะ อยู่ชั้นสองค่ะ โอเคครับ อืม อันพอดีว่าไม่มีใบตั๋วนะคะ พอดีว่ามากี่ท่านคะ มาหนึ่งท่านครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญขึ้นลิฟต์ได้เลยนะคะเออเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดีกว่า เดี๋ยวจะได้รีบไป ไปดูห้องดีกว่า เร่งมือเลยดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้จะสายเอาได้หรอกนะ ไอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้วสินะชั้นสอง ไหนดูซิห้องฉันตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ไหนดูซิลองเปิดประตูไปดูซิ ปิดประตู โอ้โห ห้องสวยงามมากเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ แต่น่าเสียดายไม่มีอ่างสกุชชี่แฮะ แต่ว่าบริเวณห้องมันก็ ก็มีชีวิตชีวานะ ฉันชอบ จริงๆเลยนะเนี่ยห้องแบบเนี้ย ฉันรู้สึกดีนะเนี่ยที่ได้อยู่ห้องแบบนี้เนี่ย เตียงสีฟ้าสวยตามใจฉันสุดๆไปเลย โอ้โห มีครีมบำรุงเซรั่มไฮยาด้วยแฮะ ฉันชอบจริงๆเลย เดี๋ยวฉันรีบนอนก่อนดีกว่า เฮ้ย ง่วงนอน คนที่หนึ่งที่ได้เช่าห้อง พนักงานลืมบอกกฎ และเขาก็ยังไม่รู้เรื่อง ว่าว่าเขาจะเจออะไรดีๆบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวเราไปกันเถอะค่ะ คุณ ฮัลโหลครับ คุณ อ๋อสวัสดีค่ะ วันยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ Hotel Five Star ค่ะ โอเคครับ เราได้นอนห้องไหนครับ ห้องสีชมพูค่ะ อยู่ชั้นสองนะคะ โอเคครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบขึ้นไปกันเถอะคุณ เดี๋ยว late เอาได้ โอเค โอเค ตึ้งดึง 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 ถึงแล้วสินะ ชั้นสองโอ้โห ชั้นสองตรงนี้แน่ๆเลยอ่ะ ห้องนั้นมีคนแล้ว โอ้โห ห้องนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นเตียงแบบสีชมพูหวานแหววนอนได้สองคนนะ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ หรูมากอ่ะ โอ้โห หรูจริงๆเลยอ่ะ เราเช่าโรงแรมนี้ตั้งนานเลยดีกว่า เพราะว่าฉันชอบมากเลยอ่ะ เป็นแบบออกโทนสีชมพู เดี๋ยวเรารีบนอนดีกว่า ลาคนต่อไปรายที่สองก็ไม่ได้รู้กฎอะไร เพราะพนักงานลืมบอกกฎ เพราะเขาถ้าไม่รู้กฎกติกาของโรงแรมนี้ จะเจอเรื่องที่เลวร้ายและน่ากลัวสยองขวัญตามมา เฮ้ยคุณเดี๋ยวเราไปไปนั่งดีกว่า ไปถามเขาดีกว่า สวัสดีครับคุณอ่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hotel Five นะคะ Five Star นะคะอ๋อโอเคค่ะ เรานอนห้องไหนคะเออคุณนะคะจะได้นอน ชั้นหยุดจะได้นอนชั้นห้องหนึ่งชั้นสามนะคะ เป็นห้อง วี ไอ พี ค่ะ ห้อง วี ไอ พี นะจะเป็นห้องที่ไม่ได้จ่ายตังค์หรือไม่ได้จ่ายอะไรใดๆนะคะ ซึ่งจะมีบริการอาหารให้อย่างอร่อยอร่อยค่ะ คุณลูกค้า เอ้ยคุณ คุณผู้คุณลูกค้าเรียกถูกแล้วขออภัยขอโทษขอโทษนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณลูกค้าพอดีว่าดิฉันเพิ่งมาสมัครงานใหม่อะค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเป็นอย่างทางการค่ะ โอเคค่ะ งั้นฉันก็ต้องขอบพระคุณคุณมากเลยนะคะ ที่มีเมตตาค่ะ อืม ว่าแต่โรงแรมนี้มีกฎเหล็กแบบกฎหนึ่งนะจ๊ะ คืออะไรเหรอคะ ก็คือคุณน่ะ มันจะมีกฎอยู่สองสามข้อนี่แหละ ก็คือหนึ่งก็คือคุณจะต้องเอาอาหารไปให้บนสระน้ำไปให้ที่สระน้ำ ถ้าคุณได้รับอาหารจากแม่บ้าน เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าจะมีพญานาคนาคีที่เขาอยู่อาศัยตรงนั้นนะจ๊ะ เขาจะเขาจะอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะมีลูกแก้ววิเศษนะ ห้ามขโมยลูกแก้วเขาเด็ดขาดเลย ไม่งั้นเขาจะมาตามติดชีวิตพวกเธอ และอาจจะเกิดอันตรายต่อเธอก็ได้ และกฎเหล็กที่สองก็คือ ถ้าเธอเห็นอาหารที่ไม่อร่อยและเห็นสิ่งอะไรที่ผิดปกติ ให้แจ้งพนักงานนะคะ เพราะว่าพนักงานน่ะอาจจะกลับบ้าน เดี๋ยวคุณเชิญเข้าลิฟต์ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เฮ้ย รีบขึ้นไปดีกว่าตื่นเต้น ตึงดึง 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 โอ้โห ถึงแล้วชั้นสาม สวยมากเลยอะ เดี๋ยวรีบไปเลยดีกว่า โอ้โห ห้องนี้สวยมากเลยอะ มีธรรมชาติด้วย เดี๋ยวฉันลองเปิดไปดูซิ โอ้ สวยจริงๆอะ อุ้ยเป็นห้องที่สวยมากอะ มีที่แต่งหน้าแล้วก็มี ห้อง ไม่ใช่สิ เป็นห้องอาบน้ำ สวยมากเลยอะ เดี๋ยววางกระเป๋าก่อนเลยดีกว่า กระเป๋าเตรียมมาเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวใส่ไว้ที่เก็บอันนี้ดีกว่า ที่เก็บลิ้นชัก โอ้โห สวยงามมากเลยอะ ฉันเพิ่งรู้ว่าที่เนี้ยใหญ่มากเลยแหละ ดีใจสุดๆเลยอะที่มาที่นี่ เดี๋ยวฉันรีบมุ่งหน้าไปเลยดีกว่า เออว่าแต่ตรงเนี้ยสวยงามเหมือนกันนะเนี่ย ฉันชอบ อู้ มีอ่างน้ำด้วยอะ น่าสบายสุดๆไปเลย ฉันชอบมากๆเลยแหละ แหมสวยอะไรขนาดนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวฉันรีบเตรียมอุปกรณ์เลย เดี๋ยวฉันรีบเตรียมของให้เรียบร้อยเลยดีกว่า เดี๋ยวต้องเตรียมอะไรให้เรียบร้อยแล้วแหละ โรงแรมห้าดาวนี้ก็ห้าดาวจริงๆนะเนี่ย หรูมาก แต่ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเนี่ย ค่าเช่าก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองหมื่นหรือก็ประประประมาณพันสองพัน แต่ว่าถ้าเป็นหมื่นเนี่ยแพงมากเลยแหละ เดี๋ยวฉันเอาตุ๊กตาออกมาดีกว่า เอามาตกแต่งที่ชั้นของฉัน ห้องนอนของฉัน โอ้โห สวยจริงๆอ่ะ เก็บกระเป๋าให้เรียบร้อย เดี๋ยวฉันจะต้องวางตกแต่งให้สวยงามเลยแหละ วางตุ๊กตาให้เรียบร้อยและดูมีระเบียบมากขึ้นเลยแหละ โอ้โห ชอบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรีบวางเลยดีกว่า สวยอ่ะ ห้องนี้ฉันชอบสุดเลยอ่ะ ภูมิใจมากเลยอ่ะ แต่ว่าต้องแลกกับข้อแลกเปลี่ยนที่น่ากลัวมากเลยอ่ะ แต่ฉันก็น่าจะสู้ได้นะ โอ้โห ห้องอาบอ่างอาบอาบน้ำเนี่ยใหญ่กว่าใครเลย ฮ่า นะที่สระว่ายน้ำพระอาทิตย์ตอนพระอาทิตย์ตกดิน โอ้โห คุณ ฉันเจอลูกแก้วด้วย อะไรอ่ะ ลูกแก้วอะไรเนี่ย เออ นั่นน่ะสิ ลูกแก้วอะไรอ่ะ คุณ เราน่ะได้รับผู้จัดการด้วย ผู้จัดการของโรงแรมแห่งนี้ห้าดาว โอ้โห ลูกแก้วอยู่ในใต้น้ำนี่นะคุณไปหยิบมาเอาเร็ว น่าจะมีราคาแพงน่าดูเลยอ่ะ คุณรีบเก็บมาเลย โอ้โห ลูกแก้วนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ แต่เราเก็บใส่ไว้ในกระเป๋า ชุดเค้กก่อนดีกว่า อันเก่าซะด้วยนะเนี่ย อ่ะคุณ เออว่าแต่ไม่มีใครหรอกนะ เดี๋ยวฉันรีบไปเลยดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะนะคุณนะ เออ ใครเนี่ย โอ๊ย พลังฉันเสื่อมโทรมอีกแล้วสินะ สงสัยต้องมีคนพยายามขโมยลูกแก้วฉันไปแน่ๆเลย เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการกับพวกที่ขโมยลูกแก้วของฉันไป ถ้าใครที่ขโมยลูกแก้วของฉันไปอ่ะ จะไม่มีวันรอดพ้นจากชีวิตของฉันได้ เพราะว่าฉันจะสาปสูญให้คนนั้นน่ะ ไม่อยู่บนโลกนี้ได้นานหรอกนะ และคอยดูเหอะ ว่าฉันจะทำยังไงต่อชีวิตของพวกแก ฮะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวฉันจะจัดการเธอเลยแหละ ไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันเป็นนาคีและฉันไม่อยู่ที่นี่ นอกจากพนักงาน นี่พวกเธอได้ขโมยลูกแก้วอันใหญ่มันนมณี อัญมณีของฉันไปใช่ไหม เออ พวกเราไม่ได้เอาไปเลยนะ เพราะว่าพวกเราอะเห็นมันอยู่สระน้ำอะฉันก็เลยเอามาจ้า เพราะว่าฉันเห็นว่ามันสวยดี ฉันพวกเราเจอก่อนมันก็ต้องเป็นของพวกเราสิ พลังเห็นมนต์สะกดของฉันใช้ได้ผลด้วยแฮะ แหม เธออยากได้คืนนะสิไม่ว่าลูกแก้วเนี่ย ฉันว่าไม่ใช่ของเธอหรอกนะ ของพวกฉัน ฉันจะรู้ได้ไงล่ะว่ามันเป็นของพวกแก หรือพวกแกจงใจ ให้เอาลูกแก้วของฉันไปแบบตั้งใจ พวกแกก็บอกฉันมาได้นะ แหม เธอจะเอาลูกแก้วคืนนะสิไม่ว่า เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะคะ